วันที่ 8 มีนาคม 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร จัดประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดพิจิตร ครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนงานด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานในเขตจังหวัด รวมทั้งติดตามสถานการณ์ประสบอันตราย และการเจ็บป่วยจากการทำงานของผู้ใช้แรงงานในจังหวัดพิจิตร โดยมีนายธวัชชัย เลี้ยงประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในการประชุม วันที่ 9 มีนาคม 2565 นายอำนวยมากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้นางบัวขาวสมถวิล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายภัควัฒน์ ผู้ผการ นักวิชาการแรงงาน เข้ารณรงค์ประชาสัมพันธ์ ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ และตรวจปัสสาวะลูกจ้างในสถานประกอบกิจการตามโครงการ พิจิตรโมเดลห่างไกลยาเสพติด 2565 ในสถานประกอบกิจการจำนวน 7 แห่ง ผลการตรวจพบว่าไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะของลูกจ้างในสถานประกอบกิจการทั้ง 7 แห่ง และในวันเดียวกัน นายอำนวยมากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้นางสาวหทัยวาดวันชัย นิติกรปฏิบัติการ และนายชวนากร อัศวพิชยนต์ นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดพิจิตรครั้งที่ 3 ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดพิจิตร ศาลากลางจังหวัดพิจิตรชั้น 2 และออกตรวจสถานประกอบกิจการจำนวน 9 แห่งร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผลการตรวจพบว่าสถานประกอบกิจการทั้ง 9 แห่งปฏิบัติถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน และคณะกรรมการได้เน้นย้ำให้ทุกสถานประกอบกิจการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด-19 วันที่ 10 มีนาคม 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร จัดอบรมโครงการส่งเสริมสวัสดิการแรงงานสูงอายุเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ประจำปี 2565 ณ บริษัทออนธนาเอ็นเตอร์เทรดจำกัด เพื่อเสริมสร้างความรู้ให้แก่แรงงานสูงอายุได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ มีความมั่นคง สามารถพึ่งพาตนเองได้โดยไม่เป็นภาระแก่ครอบครัวและภาครัฐ โดยมีนายอำนวยมากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตรเป็นประธานเปิดการอบรม พร้อมทั้งบรรยายเรื่อง สิทธิหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานสำหรับผู้สูงอายุ มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 50 คน